เคลียร์บ้านไม่เสร็จครับ ต้องเคลียร์บ้านให้สะอาดก่อน
ไก่ย่างอะเนาะ
ขยะก็เยอะ
หลังเสร็จกินตลา
เขาไม่เห็นขยะเขา
นางเนาะ
โอ้ยจินตลามันสิแล้วบ่เนาะ
ก็ไม่อยากกินแล้ว
อืม
จินตลาก็กิน
เออยังบ่แล้วเพื่อเราสิเฮ็ด
หลังจากกินตลาไปอีก
หลังจากกินลาสิแล้วว่า
ผม
กันแล้วอัน
ผมไปพญาเต่ามาคนเยอะเยอะครับ
กะอันนั้นนะไปเรื่อยๆเนาะ
เออ
วันนี้
แล้วก็
ต้องปรับปรุงก็เนาะ
ถ้า FC ยังมาเยี่ยมเรื่อยๆก็
ก็ไปเรื่อย
มันก็คง อีกนานอืม
ให้แต่ยายถอนก็ยายจำลองตำบักหุ่ง
ถ้า
ตำหงไม่แก้มเนาะ
ถ้า FC ไม่มาเดี๋ยวก็ ส้มตำยายรองป้าถอนไก่ย่างนายพลสัญจรไปทุกจังหวัด
ไปยังไง
ไปทุกจังหวัด
ไปทุกจังหวัดเลย
ตลาดนัดเนาะ
เออ ใส่รถ
เออ
ลุงพลไปเนี่ยก็
ไปเปิดบูธ
ใส่รถไปเลย
ไปตั้งแคมป์อำเภอแต่ละอำเภอ
ไปเปิดบูธเลยเปิดบูธเลย
เปิดบูธเลยครับลุง
อะ
เปิด
พล
เออ
บูธ
เปิดบูธลุง
อ้าวผมผมว่าเขาท่าเลยลุง
ลุงพลพบกับ
ใช่มัน
ๆฮะ
ไก่ย่างลุงพล
เอ่อ FC
มันมีความคิดอยู่
ครับ
แต่ก็ต้องดูความพร้อมของสองยายนี่ด้วย
ครับผมลุงเริ่มครับ
อ่า
พร้อมค่อยนะพร้อม
โดย
อ่าน
แต่ยาย
เฉพาะยายนี่
ยายเถอะ
นี่โดยเฉพาะยายนี่นี่นี่
ยายยายจำลองบอกว่าพร้อมครับ
ยายนี่เด้อค่ะยายนี่ยายนี่
พร้อมเสมอค่อยบ่มี
อ่า
เพราะ
นี่
ยาย
ว่า
เพื่อนนะ
นี่
ป้าทอน
เพราะว่ายายรองนี่
ป้าถอนพร้อมไหมป้าถอนพร้อมไหม
ยายรองนี่เกินร้อยแต่
ยังค่ะ
เอาไม่พร้อม
แต่นี่นะ
เกินพัน
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
โอ้ยหาคลิปฮอดไปดูเด้ออันนี้นะ
ว่าถูก
ดูตำ
บ่จะให้
ห้าสิบ
อ่า
เก้าเก้าดอก
ได้บาท
ต้องดูตะม็อกดูตะม็อกด้วย
เด้อ
ทางแม่ห้าสิบหก
อ่า
อ่ะ
ป้าถอนบอกว่าต้องไปถามตะม็อกก่อน
ร้อยห้าสิบบ่
เออร้อยของวัด
กำลัง
อันนี้ทิ้งกันไม่ได้ละสองยาย
ครับน่ารักครับ
อยู่ด้วยกัน
กำลังนั่งวางแผนธุรกิจกันอยู่พี่น้องเอ้ย
น่ารักครับ ป้าจำลองป้าถอนแล้วก็ลุงพลน่ารัก
มุมน่ารักน่ารักของลุงพล
แผนอนาคตนะครับ
มุม
อนาคตวันข้างหน้า
มุมชิวชิวๆพี่น้องเอ้ย
วันนี้แจกไม่ค่อยเยอะครับลุงพลก็ชิวๆไปได้ครับวันนี้ครับ
เดี๋ยวก็ เออเดี๋ยวก็ติดไฟมานี่ให้ไฟก็ก็ทำงานอย่างนี้เป็นรอบอืม
น้องไอายเขาทำงานอยู่โน้นยายสองยายเนี่ยก็ตำส้มตำให้น้องไอายกิน
ก่อน
ห้องน้ำก็ล็อกเลย ไม่ให้เข้า น้องไอายอ่ะ
ป่ายางเลย
เรียบร้อยบ้านแล้วเข้าท่าเหมือนกันเนาะคิดอยู่ว่าเออ
ครับ
ส้มตำสัญจรอาจจะมีอาจจะมีทำ
ไม่มี
เดี๋ยวฮาต้องไปหาสูตรจับเจอเลยอย่าลองมาแม่ชิดตักซน
โอ้ยชุดอันนี้ชุดยอดแล้ว
โอ้ย
อันนี้ก็แซ่บเนาะโอ้โห
ยอดแล้วชุดอันนี้ดังทั่วประเทศแล้ว
คุณยายคุณยายจำลองอ่ะเตรียมท่าเต้นในวันที่หนึ่งหรือยังครับ
อ่า ท่าเต้นบอกก็ท่าธรรมดาท่าเดิมๆไม่มีท่าอื่น เพราะว่ายายเต้นท่าอื่นบ่เป็น
สวัสดีค่ะ
อ่า เอาแบบเอาแบบดิ้นดิ้นแบบพุงหลุดเลยนะครับ
ยายแต่เพิ่มเติมต้องสีสันนะ
คุณยาย
เอาที่ตาขยะห้าหรอเจ๊
สีสันแบบใส่แบบเขาแนมมาแบบดอกไม้ใหญ่
ตาขยะห้าไปกันละ
จาก
ๆโอ้เขาจะได้เห็นว่าเป็นเฮาแบบนี้อะนะเด่น
เออ
ดอกไม้นี่คือสิบ่ได้ใส่ดอกนี้
เด่น
อาจะบอกผู้จัดการชีเฮ็ดลู่ๆล่าๆใหายยูหนูว่าวนะ
นะ ผู้จัดการยังยังไม่ได้พูด
เราบอกแล้ว เราบอกหนูแล้ว เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดแล้วเขามา
อุ้ยเอาไหมอันนั้นมันลุงพ้นเนาะเอาไหม
เป็นคน
อันนี้ได้สะอาดกว่า
เอาไม้กวาดเลยนะ
พื้นน่ะ
เขาบอกให้เขาคือไทยบ้านดอกเขาต้องแปลกประหลาดล่ะไม่บ่สีสันอันนึงกับอันนึงล่ะหนูคิดว่า
โทษนะครับโทษนะครับ
อันเอายายจำลองเป็น
โทษนะครับโทษนะครับ
อันลูลูลาลา
ใส่แบบใดเจ้า คือ
และแต่ผู้จัดการที่จัดใหายได้หนูได้เบิร์ดหนูบ่ได้ยาก
จัดให้แม่นว่าจัดเต็ม
จัด
จัดมาแบบไหนเรา
รับได้
รับได้
เจ๊ขึ้นหรือสิให้อยู่ข้างล่างก็รับได้
อายุข้างล่างโลดมันสังคับบ่แพ้เวทีน่ะฉันอยู่ข้างบนนะเวทีบ่ได้ค่อยมีเด้
คุณยาย
เอาน้องไอ
อค่อยบอกให้
จำลอง
ที่จัดเวทีผม
ศาลาที่คุณยายนั่งนี่นี่คือศาลาอะไรครับ
ศาลาพักใจ
บอกนะว่าศาลา
ศาลาพัก
ถ้า
คนเก่า
ใจโอ้โห
ถ้าอัน FC บ่มาซื้อกับยายก็ต้องพักใจอยู่นี้
ศาลาพักใจ
สาระสาระคนเสา
ศาลาพักใจ
ศาลาพัก
แล้วอะ
รอ
ใจ
ศาลาพักใจ
รอ FC ครับ
อันนี้นะ
ไว้นั่งรอ FC ยายจำลอง
เป็นศาศาลาฝากท้อง ฝากท้อง
ศาลาพักท้อง โอ้ยบนบ่แม่น
เออ เอาทุกคนมา
ศาลามอันนี้นะสายาศาลาพักใจคนที่มา คนที่ไม่ได้มาซื้อส้มตำยายก็มองเพ่งอยู่นี่
เขา
ยายก็มองเพ่งนอนคอยอ่ะ
ฟักทองกับฟักแตง
นอนคอย FC อยู่
นอนคอย FC เอ
อื ม
อ แม่นแล้วพักเขา
อุ้ย FC ก็มาหนึ่งคนแล้วก็ดีใจไป
มาหนึ่งคนก็
ขนาดไหนแล้ว
ส้มตำเพิ่นน่ะยี่สิบบาทแถมข้าวเหนียว
พกละร้อย
แถมมันใส่อั่วแถมหลายขนาด
โอ้ยแถมทุกอย่างค่ะมีนะแต่ว่ามันบ่มีกับบ่ได้แถมเด้อค่ะเด้อ
ส้ม ส้มตำครกละยี่สิบบาท แต่เวลาจ่ายจริง ๆนะให้เยอะกว่ายี่สิบบาทอีกเนาะ FC
เออให้
ยี่
ให้
หลายๆรถ
ยี่สิบนะภาษีรายได้ แต่จริงๆอ่ะสองพันขึ้น
ให้สมพรปากเด้
สาธุ ยายลอง
อสาธุตาม
สาธุเนาะเออถ้ายี่สิบ
สมพรปากนะเฮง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 รวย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 
ป้าถอน ป้าถอนข้างผมสี่โคกเด้อ
ลุงพล
เอา
เออ
ลุงพลเซล
วันไหน
ผมจ่ายไป
ลุงพลเซลยายจำลอง
แบงค์ร้อย
ไหนค่อยยัง
ลืมแล้วจะ
จะ
บ่เห็นเลย
ลอง
เออไม่ได้จาน
จ่ายล่วงหน้า
ป๋า
เดียว
ป๋าขนมปังอันหนึงครับ
ขนมปังอันหนึ่ง
หนึ่งสองโอ้ได้ตังค์แล้ววะก็มีตังค์เลยเจ๊ยืมมาเด้อครับ
เด้หรือว่าพี่ผู้อื่นเอาต้อง
ไอติมมาพอดี
พี่
ตังค์นะ
ของหวาน
ลุงพลสั่งไอติมนะครับ
อ้าวไอติมบ่ได้
ลุงพลเหงื่อทำไม เดี๋ยวผมจ่ายให้ลุงพล
แม่ก็มันไหลลงข้างล่างสิ
เอาไปไป
มันก็ไหลเบิ้ล
ลูก
ผมจ่ายให้
หาเลย
จอนนี่เรื่องจริงผ่านจอ
จิมมี่
โอ้เพิ่นมักผู้สาว
จอนนี่เรื่อง
แบบนี้เลยค่ะพี่
อันนั้นบ่
น้องจิมมี่เ
น้อง เพิ่น
บ่เพิ่นมักผู้สาวงามๆ
ออ
ปรับปรุงปรับปรุงหน้าบ้านเนาะค่ะที่ที่แบบว่าถ้าไผมาอ่าสามารถขายของได้บอกไปแล้วอาหารเนาะค่ะ
พะเนาะ ค่ะใครจะมาขายก็มาขายลุงพลเขา
ค่ะ คือเพิ่นปรับปรุงหน้าบ้านนะคะพี่น้องหลาย ๆ คนก็ที่แบบว่าว่า เออข้างทางมันนั่น
ทำมันโล่งแน่
หญ้าขึ้นเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นปรับปรุงเลยเด้อค่ะปรับปรุงแล้วปรับปรุงใหม่
บ่บ่คือตะกี้ได้เห็นบ่ ตะกี้มันมีแต่อันกก
ปากกล้วย
เออ
กกกล้วย ตอนนี้น่ะโล่งใครจะมาขายอะไรก็มาเลย
เนาะขายหยังกับแบบ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ยินดีต้อนรับ
พี่น้องเอ้ย
FC เมืองนอก FC เมืองในเข้ามาได้เลยยายจะลองกับยายถอนตำส้มตำให้กินฟรี
อืม บ่ได้ห่วง
มาวันแรก
บ่ได้ห่วงที่เนาะป้า
ไม่ห่วงจะห่วงทำไมช่วยกัน
ผมย่านวันที่หนึ่งผมผมพาน้องสาวผมไปนำ
ไม่หลายคนบอกว่าห่วงที่ขายไหมเนี่ยเสียค่าที่ไหมอะไรอะขอแค่รักษาความสะอาดเนาะ
มันย่านมันเป็น มันบ่อยาก มันผมบ่ย่านมันเป็น
ถ้าสมมุติว่าเสียค่าที่
เตางอยดอกผมย่าน
มัน
บอก
เป็น
สิเป็นลม
อืม
อนาคตต่อไปก็ไม่แน่
ต่อยเงา
เออ
เพราะว่าเงินถ้าคนมาเยอะก็เสียก็เสียไปเถอะเอา
มัน มัน เด้งเก่ง
เสียค่าเออ
จุดนั้นเข้าวัดไปเลย
เออ
น่ะพี่น้องได้ยินบ่แล้วก็
อายุหันแล้วค่ะ
รักษาความสะอาดซอยกันเนาะค่ะบ่ลองแบบ
เข้าวัดไปเลยสร้างวัดให้ภูผาแอกนี่เจริญรุ่งเรืองก็โอเค
น่ะ พี่น้อง
ยายบอกว่าอีหยังเห็นด้วย
ค่ะ ได้ยินบอกแบบว่า
แต่วันข้างหน้า
ไปดูแลตัวเองนะ
อืม
วันข้างหน้านะ ไม่ใช่ตอนนี้
ต่อยเงา
ใช่
เพื่อจะเป็นที่คิดไว้อ่ะ
ที่แบบเออไผมาก็มาเยี่ยมแล้วก็มาเป็นตลาดน้อยเป็นหยังกันสิเนาะ
คิดไว้ คิดไว้ เราสร้างบ้านกกอกให้มันเจริญรุ่งเรืองนี่ยายเห็นด้วยเลย
มี FC ถามมาว่า
ยินดีต้อนรับแม่นบ่ค่ะป้า
ไปไหนแล้ว
อ่าตรงที่
ขออภัยนะครับ ผ่านเส้นทางก่อน
บ้านลุงพลจะทำเป็นตลาดได้ไหม
เอาไอติม
อยากให้ชาวบ้านได้มีรายได้
เดินผ่านไป
ได้
ได้เขาก็อยากให้เป็น
เนาะลุงพล ไม่ได้อะไรมากมายเลยมาเลย
คน อืมเขาก็อยากให้คนมาขายอยู่ แต่ว่าคนก็ไม่รู้เขายังไม่สนิทลุงพลบอกจังไดก็บ่ฮู้
เอาเอาเบอร์ป้าถอนเนาะ
แบบ
เนาะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะ
ก็อยากให้พี่น้อง
ค่ะ
ค่ะแบบ
ชาว
ใครอยากมาก็
อะอะปะเถอะ
ชาวบ้านกกอกเนี่ยมี
มา
เอามาเลย
รายได้
ค่ะ
ก็
ยินดีต้อนรับทุกคน
เขาบอกไอเดีย